และเนื้อคำแซวที่นี่จะไม่ได้ยินอีกแล้ว และนาดวงวิญญาณแม่ใหญ่เรียนเอ้ย ปู่เป็นเอ้ย คำสอน ว่าช่างมาขาดมากูดหนทางมาสุดที่เชิงตะกอนไม่มีอีกแล้ว เสียงพูดมาสิ้นสุดทั้งคำสั่ง เขาตัดไม้ปลายเทิน ชี้ให้เดินอยู่ปลายถิ่น ส่งวิญญาณถึงหน้าเมรุเป็นครั้งสุดท้ายปลายทาง ปลายทางนักเรียนยังปลายธงหายใจสะอื้นขึ้นไม่ลง ไปให้ปลายทอง ลูกหลานคนใหญ่น้อยจะเห็นไหน พอจะได้เห็นนับ พอไฟไหม้เสียก็เหลือแต่ภาพเช้าเย็นพอได้เห็นหน้า สังขารเกิดมาไม่ยืนมั่น ไม่ดวงวิญญาณแม่ใหญ่เรียนเอ๋ย เพราะดอกไม้จันทน์เขายื่นมาเหมือนโลกหยุดหมุน ทั้งหน้าทั้งตา ลูกช้ามึนสะอื้นยืนมอง
ตกรางวัล